สวัสดีครับผมพบกันกับบ่าวทัศน์เมืองสุรินทร์เก่าครับเมื่อนี้ที่พามาหาก้อยกุ้งครับเป็นก้อยธรรมชาติก้อยกุ้งกุ้งแบบธรรมชาติกุ้งแม่น้ำบ้านเฮาครับกุ้งซอนครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กุ้งซอนกะซีวัตถุดิบกะซีมีหอมแดงซอย พริกซอยแล้วก็ต้นหอมผักชีบักนาวนะครับเนาะโอเคได้ได้พามาเบิ่งครับวิธีการก้อยครับวิธีการปรุงครับเป็นจังไดครับโอเค ไปอันนั้นแหละครับบ่าวทัศน์สิใส่พริกผงไปก่อนครับเนาะครับเนาะใส่พริกผงไป จักหน่อยหนึ่งครับตามปริมาณความชอบครับที่ว่าต้องการเผ็ดหรือบ่เผ็ดเนาะครับเนาะบ่าวทัศน์คือบ่เน้นเผ็ดครับ ต่อไปสิเป็นข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่วโรยลงไปเฮ็ดบ่ยากพี่น้องในการปรุงเครื่อง ข้าวคั่วก็ตามใจชอบครับพี่น้องชอบมักหลายมักน้อย แต่ว่าบ่าวทัศน์ก็สิเน้นข้าวคั่วนะครับให้มันหอมเนาะครับเนาะ เพื่อความอร่อยอร่อยในการชิมในการรับประทานโอเค ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ หอมซอยครับกับพริกซอยนะครับเนาะ ใส่ลงไป หอมซอยใส่ตามปริมาณที่เราซอยไว้ครับหมักหลายใส่หลายหมักน้อยใส่น้อยนะครับเนาะ ใส่หอมซอยลงไป นี่ครับ เป็นขั้นตอนที่ทำไม่ยากครับต่อไปจะเป็นผงนัวพี่น้องผงนัวใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อยคือเก่าพี่น้องนี่ผงนัว อืม บ่ยากครับพี่น้องลองค้นเบิ่งแล้วก็ลองชิมเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ แต่ว่าความเค็มหรือว่านี่บ่าวทัศน์สิเน้นเกลือพี่น้อง ต่อไปเป็นเกลือนะครับเนาะ เกลือก็ใส่ตามปริมาณครับใส่จักน้อยนึง เกลือนี่ใส่เพื่อความมันนัวนะพี่น้องใส่หลายกันนัวครับนัวหลายกับเค็มเนาะ นี่ครับพี่น้องสีสันก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้ง ต่อไปขั้นตอนต่อไป จะเป็นมะนาวพี่น้องนี่มะนาวบีบลงไปพี่น้อง เพิ่มความเปรี้ยวพี่น้องมะนาว เพิ่มความเปรี้ยวจักน้อยนึง อืม ความเปรี้ยวจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายพระเอกของเราต้นหอมผักชีโรยหน้าลงไปพี่น้อง สีสันจี๊ดจ๊าดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบขนาดมากินนำกันเด้อครับเด้อนี่ครับเอา โอเค จบข่าวพี่น้องต่อไปก็จะข้นพี่น้อง นี่ ก้อยกุ้งเห็ดบ่อนยากพี่น้อง ต้นหอมผักชีตามวัตถุดิบที่บ่าวทัศน์แนะนำเข้าไป เห็ดบ่ยาก นี่ครับสีสัน โอเค นี่ครับ ถือว่าจบเรียบร้อยพี่น้อง สีสันก้อยกุ้ง เดี๋ยวบ่ทัดสิซิมคำยังไงเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับรสชาติมันออกมาแนวใดเนาะ
เอาเส้นกินก่อน
โอเคนี่
ก่อนเลยเส้น
นี่มา เบิ่ง อืมพอดีพี่น้องไอ้สาวเดียวจบจบข่าวบ่ต้องเว้าหลาย พร้อมรับประทานครับพี่น้องแซ่บครับมา โอเค ก้อยกุ้งเฮาเสร็จเรียบร้อย เนี่ย กินข้าวนำกันพี่น้องอาหารเช้า แบบวิถีอีสานบ้านๆบ้านเฮาครับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับ
มีหมู
นี่ครับ
มีหมูไม่เห็นหลับ
ถือว่าหากินยากอยู่กับพี่น้อง
ไม่เห็นหลับก้อยงัว
หากินยากครับพี่น้องหากินยากก้อยกุ้ง กุ้งกับช่วงนี้ก็หาดักยากครับต้องไปดักไปจับเอานะครับนะหรือว่าไปสอนเอาครับอยู่บ้านนอกเฮา โอเคครับจึงได้ทำมาคลิปนี้มาคลิปนี้จึงได้กับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ